สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูโยอีกเช่นเคยนะคะ คุณครูโยจะมาสอนการบ้านวิชาภาษาอังกฤษ เด็กๆ พร้อมที่จะทำหรือยัง พร้อมแล้วเอาวิชาการบ้านภาษาอังกฤษขึ้นมาทำพร้อมกับครูโยเลยนะคะ วันนี้เราจะมาฝึกอ่านคำศัพท์กันก่อนเริ่มที่คำแรกเลยนะคะ
Good morning.
อีกรอบค่ะ
Good morning.
แปลว่าสวัสดีตอนเช้านะคะคำต่อไป
Good afternoon.
อีกรอบนะคะ
Good afternoon.
แปลว่าสวัสดีตอนบ่ายคำต่อไปนะคะ
Good evening.
อีกรอบค่ะ
Good evening.
แปลว่าสวัสดีตอนเย็นนะคะคำต่อไป
Good night.
อีกรอบค่ะ
Good night.
แปลว่าฝันดีนะคะหรือสวัสดีตอนดึกนั่นเองฝึกอ่านคำศัพท์เสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีให้สวยงามแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเขียนตามรอยประให้เรียบร้อยนะคะเสร็จแล้วอย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะวันนี้คุณครูโยขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย